สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวีเช่นเคยนะครับ กับช่อง Channel เครื่องทำน้ำแข็งพารวยนะครับ วันนี้นะครับวีเนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาที่จังหวัดระยองครับนะครับ วันนี้เรามาร้านคมน้ำแข็งหลอดครับ เป็นลูกค้ารายใหม่นะครับที่ ใส่ใจนะครับ แล้วก็มองหาธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่จะตอบสนองคนในชุมชนนะครับ จากการที่ว่าได้ยินว่า ลูกค้ากำลังมองหาน้ำแข็งอยู่ในช่วงเวลาคับขันแต่ไม่มีน้ำแข็ง นะครับ วันนี้ก็เลยลงทุนกับเครื่องทำน้ำแข็ง มานะครับ เป็นรุ่น ที แอล ห้าร้อย นะครับ เป็นเครื่องทำน้ำแข็งหลอดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเห็นอยู่ด้านหลังนี้แล้วนะครับ เป็นน้ำแข็ง หลอดใหญ่นะครับ พร้อมกับเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ ที่เอามาผลิตน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยเราไปดูแนวคิดของคุณคมกันครับ ว่าทำไมคุณคมนะครับ ถึงลงทุนทำธุรกิจ นี้กันนะครับ เชิญตามมาดูได้เลยครับ สวัสดีครับพี่คม
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับพี่คมนะครับ เป็นในด้านของ เอส เอ็ม อี หน้าใหม่นะครับ ที่มาเข้าทำในด้านของธุรกิจน้ำแข็งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเครื่องของตัว ที แอล ห้าร้อย นะครับ เครื่องทำน้ำแข็งหลอดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามจากผู้ประกอบการจริงนะครับ ที่เริ่มทำธุรกิจน้ำแข็งนะครับ สวัสดีครับพี่คม
ครับผม
พี่คมทำไมถึงเลือกเครื่องทำน้ำแข็ง ที แอล ห้าร้อย ครับ ถึงหลอดใหญ่ตัวนี้
อ๋อก็ ตอนแรกชายทะเลมันมันล้นๆไม่มีใครท่องเที่ยวไม่มีร้านอาหารไม่มีอะไรแต่ตอนหลังมันมันมีกระแส
อืม
เอ่อเหมือนกับเริ่มมีร้านอาหารมากขึ้นมีคนมาเที่ยวมากขึ้นแล้วมีการรัฐเทศบาลมาทำเอ่อ
อือฮึ
อะไรอะเคลียร์ขยะมีการมาเคลียร์ทรายให้ให้เรียบขึ้นแล้วก็
เคลียร์ขยะ อือฮึ อืออือ
มีพ่อค้ามาตั้งร้านอาหารอะไรข้างทางครับ
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยเล็งเห็นว่าเออมันมีการดื่มกินมีอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ คือเรามองเห็นว่าร้านอาหารเติบโตในพื้นที่เรา
ครับแล้วก็เคยมีวันหนึ่งขี่มอไซค์ไปเราได้ยิน
ครับ
พ่อค้าเขาตะโกนคุยว่าเอ้ยน้ำแข็งหลอดโน้ตไปซื้อมาหน่อยอย่างนี้
อ๋อ โอเค
ก็เราก็เลยเอ้ย เออเราเรามันมันมันก็มืดไงช่วงสองสามทุ่มเงี้ยเรา
อ่าอ่าอ่า
เราถ้าเกิดเรามีณจุดเนี้ยเราใกล้ที่สุดด้วย
อ
ในการที่จะส่งเราน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับก็เลยลองลองสักห้าร้อยโลลองสักเครื่องหนึ่ง
ืม อ่าฮะ
ครับแล้วเราก็มีเอ่อตึกห้อง
อืม ตึก
ว่างอยู่แล้วด้วยก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ลองลองลองดู
อืมครับพี่
ครับ
คราวนี้เนี่ยของเราเนี่ยพอเราเอามากระจายกับคนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้คือเราตั้งใจทำการตลาดแค่ประมาณในชุมชนแค่นี้
ครับก็คิดว่า อยากจะ ลองดูในแค่นี้ก่อนนะถ้าเกิดว่ามันมันไปได้เรื่อยๆมันก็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 ทำเพิ่ม
อืมครับพี่แล้วตอนนี้เนี่ยอย่างร้านหนึ่งเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือร้านหนึ่งก็รับทีหนึ่งเกือบสิบกระสอบแล้ว
ครับ ก็ เอ่อใช่ครับก็เป็นสองร้อยโลร้อยโลสองร้อยโลอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ถ้าเป็นร้านใหญ่ก็ก็สองร้อยโล
อืม อ่าฮะแล้วส่วนที่เหลือเราก็ไปกระจายในด้านของ
ใช่ ใช่ไปแพ็คแพ็คขายตามร้านร้าน
อืมฮึ
โชห่วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
คราวนี้เนี่ย พอเราเอ่อคิดว่าเรามาทำในเรื่องของน้ำแข็งแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นการลงทุนที่เยอะไหมตอนนี้
หมายถึง
การลงทุนทำเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยอย่างเราเอา ที แอล ห้าร้อยมาลงเราเริ่มเปิดกิจการเนี่ย
ครับ
ทางทางพี่เองเนี่ยมองว่าเฮ้ยลงทุนเยอะไหม
มันก็พอสมควรนะสำหรับผมเนาะ
อืม
ครับเพราะว่ามันมันมันเป็นเครื่องเป็นอะไรแต่ก็ แต่ว่ามันก็น่าจะคุ้มอะฮะ
อืมในระยะยาวเนาะ
ครับมัน ในระยะยาวก็มัน
อ่าฮะ
เพราะเราก็มีทำเกี่ยวห้องเย็นอยู่แล้วไงก็
อืม
พอมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกเครื่องเย็นอยู่
อ่า
พออันนี้ก็น่าจะ
แต่เราจริงๆเราก็มองว่า ธุรกิจน้ำแข็งมันอยู่กับเรานานเนาะเพราะว่าคนมันซื้อกินทุกวัน
ใช่แล้วเมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนี่ยมันกินแล้วเราชายเลมากินดื่มอย่างเงี้ยกันนะครับต้อง
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วแล้วนี้ก็คือในอนาคตถ้าเกิดว่ามันไปได้ด้วยดีเราก็มองว่าเราจะเปิดหน้าร้านใหญ่ขึ้นหรือว่าเราจะเปิดร้านชำไหม
ก็อาจจะ เอาคงไม่เปิดร้านชำอาจจะเป็นเน้นส่งครับอาจจะเพิ่มอีกเครื่องอีกอีกมุมหนึ่งถ้าถ้าเป็นไปได้นะพันกิโลเงี้ยถ้าถ้าถ้ามันไม่พอขายจริงอะเนาะ
อืม อืม อ่าอ่าแต่คือ
ครับเพราะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดได้สองวันเอง
แต่สองวันก็คือแบบมีผลตอบรับละ
สี่สิบสี่สี่สิบแพ็คแพ็คเล็ก
อ่า
ครับ
อ่าฮะโอเคแต่ก็คือเรารอมันนิ่งแล้วเราก็เริ่มจะส่งเต็มที่
ครับก็ต้องขยายไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราขออาศัยช่วงเขาชายทะเลเขาจะขายตอนมืดไงแล้วเรา
อ่า
เขาหมดเราแล้วส่งได้เลย
เอาเหรออ๋อ
ใช่ครับผม
ก็คือก็คือจริงๆแล้วการทำธุรกิจตัวเนี้ยเราก็คือเหมาะกับสำหรับการทำในชุมชนอยู่แล้ว การที่เราเนี่ยจะเริ่มทำธุรกิจน้ำแข็งเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องน่ากังวลใจแล้วเราแค่ทำในชุมชนหรือในหมู่บ้านเนี่ยเพื่อให้อ่าทางคนในชุมชนเราเนี่ยได้รับประทานน้ำแข็งที่สะอาดเนี่ยมันก็ไม่พอขายแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นในด้านของคิดว่าต้องลงทุนเป็นโรงน้ำแข็งแต่วันเนี้ยเรามีแค่ เครื่อง ที แอล ห้าร้อย นะครับก็ผลิตได้ ยี่สิบห้า กระสอบ ก็สามารถที่จะกระจายให้คนในชุมชนได้มีน้ำแข็งสะอาดใช้แล้วนะครับพี่คมร้านคมน้ำแข็งหลอดเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนครับ
วันนี้ขอบคุณครับ เอ่อสามศูนย์เจ็ดทับสามถนนอารีราชซอยเจ็ดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับผม
อืมคือถ้าเกิดเรามาหาดตรงนี้เรียกหาดอะไรนะฮะ
หาดแสงจันทร์ครับ
อ่าใครมาเที่ยวหาดแสงจันทร์นะครับแล้วก็ต้องการน้ำแข็งไปดื่มกับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะครับไร้โควิดมาร้านพี่คมได้เลยครับอยู่ติดหาดแสงจันทร์เลยนะครับเข้าซอยมานิดเดียวจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็เข้ามาใช้บริการกันได้ทุกวันนะครับพี่คมพร้อมส่งตลอดเวลาครับขอบคุณมากครับ